ใช่ เก็บไปแล้วใต้หอเก็บไปแล้ว โทษครับ ใต้หอเก็บไปแล้วหนึ่ง เหลือบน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  บนหอบนหอ เขาโผล่ไหม เก็บบนหอเก็บบนหอไปแล้วเก็บบนหอไปแล้ว เก็บบนหอไปแล้ว เก็บบนหอไปแล้ว หออาจจะเคลียร์หออาจจะเคลียร์
ของเราเข้าแล้วของเราเข้าบ้านนู้นแล้วเหลืองเข้าแล้ว ของเราเหลืองบ้านเหลืองบ้านนู้นแล้วนะใจเย็นใจเย็น
โอเค โทษครับ เก็บใต้หอไปแล้ว เก็บใต้หอไปแล้ว หา ระเบิดหาระเบิด ดูในรถดูในรถ ดูในรถดูในรถ ดูในรถ พี่แค่ไปนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่ หน้าหอหน้าหอข้างล่างข้างล่าง หยิบเลยหยิบเลย เคลียร์
โอเคเคลียร์ครับเคลียร์ โอ้โหเหลือ2-3 วินาที
เฮ้ยโอ้ โหโชคดีที่เห็น ขอดูหน่อยกล้อง ฮะ
เก็บหมดเลยหอในเหิน
เออทั้งใต้ทั้งบนเลย
ผมแม่งมีนัดเดียวเลยเนี่ย